กิจกรรมเฮียเฮีย
สวัสดีครับวันนี้ครับ เราพาน้องไทม์เรานะครับ ไปดูไม้ครับ ที่ตึกธนิยะสีลมนะครับ
จะซื้ออะไรครับ จะซื้อไม้ตัวไหนครับ
ต้องสัมภาษณ์น้องไทม์นะครับ น้องไทม์น่าจะดูเป็นซิม
ครับ ให้พี่นิวพูดเลย
ต้อง น่าน่าจะดูเป็นซิมครับ ซิมแม็ก
โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันที่ตึกธนิยะเลยครับ
Okay.
นะครับ
ครับ
ซื้อซื้อยังครับ
ซื้อแล้วครับ หมดตูดแล้วด้วย
ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
อ่า
ยี่สิบห้า
หน้าซิดๆนะครับ
ครับผม มาแล้วเงินเมีย
สัมภาษณ์หน่อยครับ เป็นไงครับความรู้สึก
เสียตังค์ครับ
อยาก
ไม่มีอะไรเลย
ว่าว่าจะตีดีขึ้นไหมครับ
ไม่ดีครับ
ในคลิปใน อี พี หน้า
ไม่ดีครับ
<laughs> เรียบร้อยยังครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวก็จบไปแล้วนะ เดี๋ยวเรื่องซื้อไม้กอล์ฟเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกัน test หน่อย ว่าซิมมันดีไหม เรา
Okay.
อ่า
มีในทุนดีครับสทตำลุสนับสนุน
อาจมีคลิป
ผมคิดว่าไม้อันเนี้ยพาสี่ระยะสามร้อยเก้าสิบผมว่าน่าจะมี on นะ ผมว่าน่าจะผมผมว่าน่าจะมี
<laughs>
on
ต้องต้องต้องคนไหนตีครับ
ใครตีผมว่า on นะครับ
โอ้โหย
ผมว่าไม้มันดีมาก
อ่าไหนไหนไหนสรุปเลยครับ โดนโดนไปคือซื้อตัวไหนบ้างครับ เสียทาม
ซิมแม็กครับ
มีมีอันไหนบ้างครับ
แล้วก็ไฮบริด
ไฮบริดกับ driver
ครับ
ราคาเป็นไงครับ ดีไหม
หมดตูดเลยครับ
driver โดนสองอันไปเท่าไหร่ครับ
ต้นสองอันมา สองหมื่นห้าครับ
ไม่ต้องซีเรียสครับ เงินเมีย
<laughs>
ซอจัดให้
โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้าครับ เดี๋ยวจะไปลงสนามประเดิมหน่อย
ฝากกดซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ให้กิจกรรมเฮียเฮียด้วยนะครับทุกท่าน ลงคลิปทุกสัปดาห์